สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต ep ที่274ค่ะพี่พี่กำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต ep ที่274นะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บไปทาเดิมมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะทั้งหมด25รายการค่ะหากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขเข้ามาได้เลยค่ะน้องเขียนหมายเลขกํากับใต้องพระชัดเจนนะคะยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่นรายการที่4วันนี้นะคะพี่ๆเป็นตรกุฏมงคลนะคะของหลวงพ่อท้องสุขค่ะวัดสะพานสูงนะคะนนทบ,บุรีนะคะพี่พดอกนี้นะคะของ พ่อทองสุกนะคะหรือท่านใดน,นะคะจะสนใจนะคะหมายเลข5ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะจังหวัดสมุทรสงครามครี่พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะปิดให้ทนันจองกันให้ทนันวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดกันนะคะหรือท่านใดน,นะคะจะสนใจหมายเลขที่15ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อเปียกทองค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆตอกโค้ด9โค้ดเลยนะคะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะหรือจะเป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะหลวงปู่โตค่ะพี่ๆถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นพยาพาลีของหลวงปู่ศิราก็มีมาให้รับชมนะคะวันนี้นะคะ1เหรียญเท่านั้นท่านใดนะคะศรัทธ,ธาหลวงปู่ศิรานะคะต้องไม่พลาดนะคะพี่พี่ท่านใดไวยวันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์0 8 9 1์2 7 1 5 3 1 8 9 1 9 2 7 1 5 3จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องคไหนไปในวันนี้นะคะน้องขอแสดงความยินดีร่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ<ๆ>เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะมาเริ่มรับชมกันที่หมายเล็กหนึ่งเลยนะคะวันนี้นะคะหมายเล็กหนึ่งนะคะน้องขอเปิดด้วยรายการเป็นเหรียญรอเจ้าสัวหลวงปูบุญค่ะรุ่นแรกนะคะเนื้อทองแดงวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะพ,พี่ประเภทเป็นพระเหรียญรอนะคะเดี๋ยวขออนุญ,ญาตนําออกมาจากกล่องให้กับพี่ๆได้รับชมใกล้กๆไปพร้อมๆกันค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะเนื้อทองแดงค่ะสวนสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่พี่ดูนะคะมีคราบไข่นะคะคราบขี้เบานะคะพี่พี่ขึ้นตามองค์พระนะคะตามซอกองค์พระเลยนะคะคราบขี้เบางางามเลยนะคะพี่พี่เป็นเจ้าสัวนะคะเหรียญหล่อบราณค่ะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะท่านใดได้ไปนะคะน้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีรอยจานยันท่านนะคะ เรียนรอโบราณค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบป,ประกาศไปเลยนะคะท่านใดสนใจในวันนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่650บาทค่ะ650บาทนะคะพี่เรียนรอนะคะรุ่นแรกเนื้อทองแดงค่ะเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะด้านหลังก็จะเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะพี่ๆปิดให้ทันกันนะคะ นานๆน้องถึงจะได้ให้มานะคะพี่ๆพ,พระงานสายประกวดนะคะที่เป็นอของหลวงปู่บุญนะคะ<ม>เหรียญหล่ลอเจ้าสัวค่ะ<ม>ต่อมาค่ะเป็นรายการที่สองนะคะ<ม>รายการนี้ขออนุญาตนำใบป,ประกาศขึ้นมานะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระคังโคสิตารามกทมพิมพ์ใหญ่ค่ะประเภทนะคะเป็นพระเบญจภา,าคีค่ะได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะในงานประกวด เมื่อปีพศ51นะคะพี่2551ค่ะการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะพี่พีจะได้รับองค์นี้นะคะสวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะพร้อมรับรางวัลเลยนะคะรายการที่2ท่านใดสนใจพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้ปอยแบ่งปันให้ที่650บาทค่ะ650บาทเท่านั้นเลยนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะพี่พี1องค์เท่านั้นเลยนะคะท่านใดไว้วันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ มารับชมใกล้ๆชัดๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์100%นะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะอย่าเซียนแรมนะคะซุ้มโค้งง,งดงามค่ะอ,อกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะพี่ๆผิวพระเดิมๆเลยนะคะพระเนื้อผงค่ะพุทธคุณท่านล้นหลามเลยนะคะพระสมเด็จรายการนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจสรัทธายอยากเช่าบูชาไว้เก็บศึกษานะคะพี่ๆไม่พลาดนะคะองค์นี้นะคะพิมพ์ใหญ่ค่ะ ด้านหลังนะคะไม่มีบีนไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านใดสนใจรายการที่2วันนี้นะคะพระสมเด็จนะคะวัดระฆังโคสิตารามกรทมอพิมพ์ใหญ่รายการนี้น้องปล่อยให้นะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรติยมค่ะงานประกวดปี51นะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่650บาทเท่านั้นค่ะมีเพียงแค่หนึท่านที่จะได้นะคะต่อมาเป็นหมาเลขที่3กันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะคะรุ่นแรกของหลวงพ่อไป่ค่ะวัดกำแพงกรุงเทพมหานครประเภทเป็นเหรียญเหรียญหลอยอดนิยมนะคะในงานนเทศการการประกวดพระเครื่องพระบูชานะคะงานประกวดปี58นะคะพี่ๆดูะคะ่ะมีตราพร้อมชัดเจนเลยนะคะได้รับรางวัลค่ะท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่650บาทนะคะ650บาทเท่านั้น,นะคะ่ะพี่ๆไม่พลาดนะคะ เหีหล่อพ่อไปคะ่ะนะคะท่านใดที่ไม่ทันในอีพีอนก่อนนะคะวันนี้พ่อปน้องมีให้รับชมหนึ่งองค์นะคะเป็นองค์หล่อบโบราณค่ะผิวพระท่านเก่าเดิมเลยนะคะหลวงพ่อไปวัดกําแพงนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะวันนี้นะคะอยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆ ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้นะคะพลังงานสายประกวดค่ะหากันยากนะคะฉะนั้นวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านได้รับนะคะหมายเลข3าวันนี้ปล่อยให้ที่6 5 0บาทเท่านั้นค่ะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อไปนะคะพี่ปิดให้ทนันจองกันให้ทันนะคะต่อมาเป็นหมายเลขที่4กันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดมงคลนะคะของหลวงพ่อทองสุขค่ะวัดสะพานสูงนะคะนนทบุรีค่ะพี่ๆประเภทเป็นพระเครื่องรางนะคะนี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะหัวท้ายตะกรุดเป็นทองแดงนะคะพี่ๆจะได้รับตะกรุดพร้อมใบประกาศเกียรติยมเลยนะคะท่านได้รับปล่อยให้เท่ากาันที่65 0บาทค่ะ 650บาทเท่านั้นนะคะพี่พีท่านใดที่ยังไม่มีหลวงพ่อทองสุกนะคะเมื่อวานเป็นตะกตรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่วันนี้เป็นตะกตรุดของหลวงพ่อทองสุกนะคะค่ะอยู่ในถุงซีนทักเชือกมันๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่พดูค่ะสวยมากๆเลยนะคะดอกยาวอยู่นะคะพี่พทักเชือกมันเก่าเดิมหัวท้ายตะกรุดเป็นทองแดง <Independ S 1> นะคะหลวงพ่อทองสุกท่านใดรับน้องปล่อยให้นะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆจะได้รับนะคะพร้อมให้ประกาศไปเลยนะคะหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะปิดให้ทานจองกันให้ทานค่ะต่อมาเลยนะคะมากันที่หมายเลขห้าค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ลึกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่พองค์นี้เป็นเนื้อกระไรทองนะคะเนื้อกระไรทองนะคะพี่พ หลวงพ่อวัดเขาบ้านแหลมค่ะท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่450บาทค่ะ450บาทนะคะรายการนี้นะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะจะพี่ๆจะเป็นรูปปฏติมากรนะคะนี่ค่ะของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเ,เลยนะคะพี่องนี้น้องแตแบ่งปันให้เลยนะคะ450บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญของหลวงพวกก่อกาน,นะคะ่ะพี่พีวัดพระยาิการามจังหวัดอยุธยานะคะเหรียญกลมนะคะหลวงพวกก่อกานค่ะสวยมากๆเลยนะคะเป็นเหรียญเนื้อกระไรทองนะคะเหรียญกลมพกก่อกานหากันยากพร้อมหูห่วงเลยนะ,ะพี่หน้าตาเหรียญท่านคมลานเส้นคมสลาสรวยมาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะท่านได้รับปล่อยให้450บาทเท่านั้นค่ะ 4 5 0ห้าบาทเท่านั้นเลยนะคะที่เรียนหลวงพ่อกันวัดพญาตารามนะคะเรียนกลมท่านนะคะพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่7ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหนเร,รียญพระครูวิมลคุณากรนะคะหลวงปู่สุกวัดป่าคลองมะขามเท่าแห่งชัยนาทค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดํานะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จะได้รับเหรียญในพอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ดูกรอบค่ะ สวยมากๆเพราะหมุ่งหวงเลยนะคะด้านในก็จะเป็นเลี่ยมกันน้ํานะคะพี่ๆเรียนรูปปุสุกเนื้อทองแดงรมดํานะคะสวยงามมากๆค่ะด้านหลังนะคะหากท่านใดสนใจรายการนี้นะคะต้องปล่อยให้ที่5้าห้าบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยห้าสิบาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่8นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระครูสีพรมโศ <boarding. S 1> กิจนะคะพี่ลือของหลวงพ่อแพรนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะพี่พค่ะองค์นี้ท่านใดที่สนใจนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่พด้านหลังนะคะ,คะเป็นเหนรียญไตรมาสนะคะวัดพิกุลทองค่ะเหรียญไตรมาสวัดพิกุลทองนะคะปีสองห้าหนึ่งสองค่ะหรือน่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแพรนะคะพี่ดูค่ะ ตัวหนังสืออักขาระท่านชัดนะคะท่านได้สนใจแบ่งปันให้ที่550บาทค่ะ550บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่9ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะของพระอาจารย์ชอบนะคะหลวงพ่อชอบค่ะพี่พี่รี่ร,รกนะคะในงานโบสน้ำนะคะจังหวัดเลยนะคะพี่พี่บ้านโคกมนนะคะ จังหวัดเลยค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อชอบนะคะเหรียญกรมท่านให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนะะด้านหลังนะคะเหรียญหลวงพ่อชอบท่านใดที่สนใจศรัทธานะคะพอแบ่งปันให้ที่550บาทค่ะ550บาทนะคะสนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะพี่สนใจหลายองค์รายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจํากันนะคะพี่ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะเหรียนอ๋อชอบรายการนี้เหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่10นะคะรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกษาร19นะคะพี่พีเนื้อทองแดงรมดำค่ะเลี่ยมกรอบปลายไทยงดงามเลยนะคะกรอบแข็งแรงค่ะพี่พี่หลวงพ่อแก้วเกษารนะคะ 1 9นะคะพี่พีท่านใดสนใจอ,องค์นี้น้องปล่อยให้ที่550บาทค่ะ5 50บาทพี่พีดูนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มง,งามๆนะคะปิดตาพ่อแก้วค่ะเกษาโร550บาทเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะเป็นหมาเล็กที่11ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์ โตโพม,มรังสีนะคะพี่พงามมากๆเลยนะคะหากันยากด้วยนะคะท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะสมเด็จนะคะพระพุทธจาร์โตเหรียญท่านนะคะพีเนื้อทองแดงพรมดำม,มาพร้อมเรี่ยมกรอบเลยนะคะแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะวัดใหม่บางขุนพมนะคะพี่ๆวัดใหม่บางขุนพม,พมปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อ,องนี้แบ่งปันให้ที่550บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่12นะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญจักเพชรนะคะของหลวงพ่อแชม่มวัดตาก้องจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆเหรียญเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะหลวงพ่อแชม่มท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นนะคะพี่หลวงพ่อแช่มนะคะนี่ค่ะองงามมากๆเลยนะคะ เนื้อกระไรทองค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ติดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหนึ่งเรียนเท่านั้นท่านจะได้รับเหรียญพร้อมกล่องดมๆไปเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะจังหวัดปัตตานีนะคะเป็นเหรียญรุ่นเรือนสมณศักดิ์เนื้อลงยานะคะพี่พ นี่ค่ะลงยาท่านเต็มนะคะสีแดงนะคะแล้วก็สีน้ําเงินนะคะพี่ๆด้านหลังเหรียญน,นะคะพื้นหลังเต็มค่ะลงยาเต็มเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะตัวหนังสืออักขาระท่านชาัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโซพโลหลวงปู่ทีมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี0ูนย์หากท่านใดสนใจศรัทธานะคะองค์นี้ได้รับเหรียญเอพร้อมเลี่ยมค่ะให้พี่ๆได้ไปขึ้นขอบูชาได้ส่วนเลยนะคะแบ่งปันให้ที่ 550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่14ค่ะรายการนี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะเป็นจัมโบ้รุ่นที่สองค่ะสังเกตนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะพี่พ เป็นจัมโบ้รุ่นที่2เนื้อเปียกทองนะคะองนี้ค่อนข้างหนักเลยนะคะเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะให้พี่ๆดูนะคะด้านข้างค่ะเลี่ยมให้หนานๆเลยนะคะด้านหลังค่ะเป็นหลังยันดวงนะคะหลวงปุโตหลังยันดวงวัดประดูชิมพีค่ะเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆค่อน <c oughs> ข,ข้างหนักเลยนะคะองนี้ท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันให้ที่6 5 0บาทค่ะห5รบาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุโทโธนะคะตอกโค้ด9โค้ดนะคะพี่ๆสวยมากๆค่ะรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะตอกโค้ด9ค้โคดพี่ๆดูนะคะงดงามมากๆเลยนะคะของหลวงพ่อคูณนะคะหน้าตาท่านชัดค่ะท่านใดสนใจอันนี้ต้องปล่อยให้ที่650บาทค่ะ ห5ร้ยห้าสิบาทเนื้อเปียกทองนะคะรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งหลวงพ่อคูณท่านใดลูกศิ์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะคะไม่พลาดนะคะพี่เหรียญรุ่นนี้นะคะรุ่นสร้างบารมีปี19วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพร้อมเลียมกรอบเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบหกค่ะรายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะวัดส่วนขันค่ะรุ่นหนึ่งค่ะเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะหลวงพ่อคล้ายวัดส่วนขันนะคะ นะะหน้าตาเหรียญท่านชัดพร้อมห่วงนะคะหายากนะคะพี่ๆหลายท่านก็พลาดในอีพีนก่อนนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วนะคะท่านใดสนใจเนื้อเปียกทองหลวงพ่อขายเรียนนี้แบ่งปันให้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พด้านหลังก็จะเป็นยันอักษรท่านเต็มเนื้อเปียกทองนะคะพร้อมห่วงเลยนะคะพี่พร้อมกล่องเลยนะคะดูแลรักษาอย่างดีท่านใดสนใจนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพรสสังวรพิมลน,นะคะเหรียญหลวงปู่โตค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะคะพร้อมหูห่วงเลยนะคะเนื้อเปียกทองค่ะท่านใดท,ที่สนใจแบ่งปันให้ที่500บาทค่ะ <S <S <ๆ>เหรียญน,นี้นะคะแบ่งปันที่500้อยบาทเนื้อเปียกทองนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะคะเป็นเหรียญปี18ค่ะหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีนะคะกรุงเทพเหรียญปี18ค่ะ แตนปานให้เลยที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยมากๆเลยนะคะยิ่งลงกลงยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดเวลาโดนแสน่เนื้อสวยชํำม,มากๆเลยนะคะพี่พเป็นเนื้อเปียกทองนะคะต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบแตกค่ะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตเช่นกันนะคะพี่ๆพ,พระสังวรพิมลน,นะคะเหรียญคนตะปีนะคะนี่ค่ะพระสังวรพิมลเทนะคะวัดประดู่ชิมพีค่ะ เหรียญนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆหน้าตาเหรียญท่านสวยไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะแบ่งปานให้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังพัยดยศค่ะปีหนึ่เช่นกันนะคะพี่พหลังพัยดยศปีหนนะคะองศสวยมากๆเลยนะคะสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะพี่ๆท่านใดไว้วันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่19ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพญาพาลีนะคะหลวงปู่ศิราศิริจันโทค่ะเหรียญพญาพาลีนะคะพี่พี่นี่ค่ะมีหมายเลขโค้ดนะคะ702ค่ะเลขโค้ด702นะคะหน้าตาท่านชัดมากๆค่ะพี่พี่ลายเส้นคมสละสลวยงดงามน,นะคะพี่พี่ดูดวงตาจมูกนะคะไม่มีค่ะลายเส้นตัวหน้าผากนะคะพี่พเรียงชิดติดกันเลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะอนุญาตนำออกมาอีกทีค่ะนี่ค่ะหมายเลขโค้ด702นนะคะพี่สวยมากๆเลยนะคะ แม่วาจะดูม,มุมไหนเหรียญสวยมากๆค่ะท่านใดศรัทธ,ธานะคะเก็บได้เก็บนะคะพี่ในอนาคตนะคะเหรียญหลวงปู่ชีลาท่านไปไกลแน่นอนค่ะช่วงนี้ยังเก็บกันได้นะคะราคายังไม่แรงนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเหรียญน,นี้นะคะวันนี้น้องป่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้น้องยินดีมากๆค่ะแบ่งปันให้ที่4 5 0บาทเท่านั้นค่ะ4 5 0บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่20นะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่พเหรียญกลมนะคะช่วงนี้หลวงปู่แหวนท่านมาแรงขนาดนะคะเป็นพระทางสายภาคเหนือนะคะหลวงปู่แหวนเป็นเนื้อกระไรเงินค่ะหลวงปู่แหวนสุจินโนรายการนี้น้องปล่อยให้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดการนะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนแบ่งปันให้ที่500บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่21ค่ะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะเป็นปิดตานะคะเนื้อเมฆพัดค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนี่ค่ะของหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆพัดท่านใดสนใจคู่นี้น้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะคู่นี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆจะได้รับไปเลยทั้งสององค์นะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวน้องให้ดูที่ฐานกันนะคะนี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะยันยุ่งค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพ,พี่น่าจะของหลวงปู่เอี่ยมทั้งสององค์เลยนะคะเนื้อเมฆพัดนะคะ,ะ,ค,ะคู่นี้ท่านได้สนใจน้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พี่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะนี่ค่ะน้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่พี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ขาตรง ะะหลังยันยุ่งค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะคู่นี้500บาทเท่านั้นค่ะหากท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่22นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่ๆเหรียญพ่อจงท่านนะคะหน้าตาหลวงพ่อจงท่านชัดนะคะไปหูจมูกต้นหนังสืออักขรท่านชัดเหรียญน,นี้ขอปอแยงปานให้ที่600บาทค่ะ 600บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เป็นเหรียญกันไทยนะคะด้านหลังเป็นเหรียญกันไทยพี่พี่จะได้รับเหรียญไม่พออุ้งนี้พร้อมเรี่ยมนะคะท่านใดได้ไดปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะสนใจอย่างไรโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก600บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่านะคะ รายการนี้เป็นเหรียญอายุนะคะเหรียญทร,รมาขันค่ะอายุท่าน82ปีรษาที่6 0นะคะเรียนพระครูเดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์น,นะคะพี่เนื้ออันปะกานะคะมาพร้อมเลี่ยมใอพ้พี่ดูเลี่ยมนะคะขึ้นคอปูชาได้ดสวยเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำงดงามค่ะด้านหลังนะคะวัดหนองโพค่ะพี่พี่จังหวัดนครสวรรค์ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่600บาทเท่านั้นค่ะ ห0 0บาทนะคะหากท่านใดวันนี้นะคะสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะพี่แบ่งปันลดได้นะคะจะได้เป็นลูกค้าประจํากันนะคะพี่หากถูกใจจริงๆโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่24ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ,นะ,คะเนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมนะคะรอยจานด้านหลังนะคะมีรอยจานที่เหรียญด้วยนะคะพี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะน่คะด้านหลังนะคะพี่ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่25ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปูท่ทวดรุ่นแรกค่ะพระครูวิสัยสโสภณหลวงปทิมวัดช้างให้นะคะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะค่ะปี2 5 0 0นะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะหรือเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียงโตนะคะพี่นี่ค่ะพร้อมห่วงพร้อมกล่องเลยนะคะเยียบน้ำทะเลจืดแบ่งปันให้ที่450บาทค่ะ 450บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะท่านใดสนใจนะคะน้องปล่อยให้ที่450บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเรียนรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะวันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์0891927153 0 8 9 1 9 2 7 1 5 3, 3จ็ด่งส่งะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ,บ้านเลยนะคะท่านใดได้อุ่นนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ a อ d เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะน้องลงคลิปทุกๆวันนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดในอีพีต่อไปนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้กับพี่ๆค่ะน้องจะดูตามเวลานะคะท่านใดทักเข้ามาก่อนนะคะได้ไปแน่นอน,นะค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ